สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เป็นคลิปที่3ของวันนี้นะคะ วันนี้ก็พบกันเหมือนเดิมในวัน อังคารอยู่นะคะ เพราะวันเรายังใส่เสื้อสีชมพูตัวเดิม แล้วก็รีวิวอยู่ที่ตลาดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เราก็ยังกำลังปรับเปลี่ยนนะคะ ในการไลฟ์ ตอนนี้มาใช้ iPad ไลฟ์นะคะ ใช้ iPad Power Bank นะคะ ก็รู้สึกว่าจะสีดีขึ้นนะคะ กว่าโทรศัพท์เครื่องเล็กนะคะก็โอเคนะคะ เราก็มี Wi-Fi ด้วยนะคะ ก็สีก็จะดีขึ้นนิดนึง ถ้าผิดพลาดอะไรท่านก็ให้ทักมาด้วยนะคะ ว่าสีสันเป็นยังไงภาพชัดหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ในคลิปนี้วรดาก็จะมารีวิวเสื้อยืดแบบวรดาใส่นะคะ เพราะวันนี้เสื้อยืดมาครบสีนะคะ ครบสีครบเบอร์ แต่ว่าลายบางครั้งอีกเบอร์หนึ่งลายหนึ่งอีกเบอร์หนึ่งลายหนึ่งนะคะ จะไม่ใช่ลายเดิมนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาแบ่งปันนะคะ สินค้างามๆท่านจะได้จับไปใส่ช่วงตรุษจีนสบายสบายนะคะ เดี๋ยวนี้สินค้าขึ้นอีกตัวละ10 บาทนะคะ แต่ยังขาย คงอยู่ในราคาเดิมนะคะ ยังขายคงอยู่ในราคาเดิม ขึ้นต้นทุนตัวละ10 บาทจริงๆนะคะ สินค้าปรับทุกอย่าง บางสิ่งบางอย่างเราก็ลดหลั่นกันเข้าไปเรื่อยๆ ก็แทบจะหมุนเวียนไปเท่านั้นนะคะ ในโอกาสนี้วันนี้คลิปนี้เวลาจะไร้เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดราคาพิเศษจะยกให้ท่านดูเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะคะถ้าท่านอยากได้เบอร์ไหนสีไหนลายไหนท่านทักเข้ามาได้นะคะวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกนะคะ ในวันนี้คลิปนี้วรดาขอยกสีแดงวรดาจะไม่ยก number นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ L นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ XL นะคะ แต่เบอร์ M ยังไม่มานะคะ เพราะว่าวรดาจัดไว้อยู่บ้านนะคะ แต่มีลายหลายลาย ถ้าท่านอยากได้สีไหนท่านโทรหาวรดา วรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับวรดาผ้าคามนะคะ ที่จะถ่ายรูปนะคะ บางคนก็ขายดีมาก บางคนก็ขายไม่ดีเนาะ แต่วรดาก็พอๆกับวรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ วรดาพอมีเวลาแบ่งปันถ่ายรูปให้นะคะ แต่บางทีช้าหน่อยก็ขออภัยด้วย อันนี้วรดาพิเศษเหมือนเดิมตัวละ150 บาทนะคะ ท่านเอาไปใส่ตรุษจีนนะคะ สวยงามมากนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงสดใสนะคะ สีแดงสดใสอันนี้ตัวละ150 บาท ในนี้คือเบอร์ L ในนี้คือเบอร์ M ท่านดูดีๆ เอ้ย L เอ้ย XL L นะคะ ขอโทษพูดผิดนะคะ XL L นะคะ แล้วจะมีเบอร์ M อีกในราคาเดียวกันนะ M ถึง XL ราคาเดียวกันนะคะ ตัวละ150 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ ในวันนี้วรดาก็จะมายกให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีสีนะคะ วรดามีสินค้า อันนี้นะคะ ยกให้เลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะ FC ค่ะ เป็นเบอร์ M นะคะ เป็นเบอร์ M นะคะ ตัวละ150 บาทนะคะ เบอร์ M นะคะ เบอร์ M นะคะ FC ค่ะ ตัวนี้ก็เบอร์ M นะคะ แต่ คอ V นะคะ แต่ท่านอย่าอยากบอกว่าท่านอย่าอยากได้คอ V นะ ได้เป็นบางครั้ง อันนี้คือคนหลงนะคะ คนหลงมาเฉยๆ มี1ตัวนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดตัวละ150 บาทเบอร์ M นะคะ มันไม่ได้มีตลอดนะคอ V แล้วก็ตัวนี้เป็นเบอร์ L นะคะ เบอร์ L นะคะ แล้วก็จะมี XL อีกนะคะ XL ก็เหมือนกับที่ท่านดูเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เราสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ อันนี้ XL อันนี้ L นะคะ L นะคะ L L กับ M เท่านั้นนะคะ ในนี้เราไม่สามารถจะยกให้ท่านดูทุกเบอร์ได้ แต่เราสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ ถ้าท่านจะซื้อจริงๆ ตั้งใจจะซื้อวรดาก็จะถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะ ท่านตั้งใจจะซื้อวรดาก็ตั้งใจจะบริการท่านนะคะ ที่วรดาถืออยู่นี่คือ M กับ L เท่านั้นนะคะ สีเหลืองนะคะ ในชุดนี้นะคะ FC ค่ะ สีเหลืองนะคะ ถ้าท่านตั้งใจจะซื้อท่านอยากได้ตอนนั้นดอกไหน ท่านสามารถแอดไลน์แล้วก็โทรหาวรดาจะถ่ายรูปให้ดูได้นะคะ ทันท่วงทีเราตอบกันจะเราเห็นของจริงๆ ตอนนั้นเราได้ของในนั้นเลยนะคะ FC ค่ะเรายกผ่านไปนะคะ อันนี้คือชุดสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นชุดสีชมพูเหมือนวรดาใส่นะคะ ชุดสีชมพูนะคะ สีชมพูก็จะมีหลายลายเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีลายเดียวนะคะ แต่เราจะยกให้ท่านดูแต่ละลายแต่ละผืนทุกอันไม่ได้นะคะ เพราะสินค้ามีเยอะ อันนี้ เบอร์ M นะคะ เบอร์ M นะคะ คนละลายกับวรดาใส่เลยนะคะ เบอร์ M นะคะ เบอร์ M ตัวละ150 บาทเหมือนกันนะคะ เบอร์ M นะคะ ตัวนี้เบอร์ L นะคะ ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยวรดาก็ใส่นะคะ ใส่เป็นสีเหลืองค่ะวรดาใส่ลายนี้นะคะ อันนี้เบอร์ L นะคะ FC ค่ะ เบอร์ L นะคะ ตัวนี้เบอร์ L นะคะวรดาใส่อยู่นี่ก็เบอร์ L นะคะ ในตัววรดานี่ก็เบอร์ L นะคะ อันนี้เบอร์ XL นะคะ FC ค่ะ เบอร์ XL นะคะ เบอร์ XL ก็ใหญ่ขึ้นมาสวยขึ้นมานะคะ ใหญ่ขึ้นมานะคะ ในราคาเดียวกันนะคะ ตัวละ150 บาทนะคะ ถ้าท่านสนใจตัวไหนผืนไหนสีไหน สามารถถ่ายรูปให้กันดูได้อีกนะคะ FC ค่ะ มีพร้อมขายนะคะ หรือบางทีบางครั้งวรดาขายไปแล้วนะคะ ก็จะมีตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่อาจจะไม่ใช่ลายเดิมวรดาอาจจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ FC ค่ะ อันนี้ผ่านไปคือสีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็มาเป็นสีส้มนะคะ FC ค่ะ เป็นสีส้มนะคะ อันนี้เบอร์ M L XL โอเคนะคะวรดาจะยกให้ท่านดู ชุดนี้คือสีส้ม อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะ FC ค่ะ เบอร์ M นะคะ เบอร์ M ตัวละ150 บาทเหมือนกัน อันนี้คือเบอร์ M นะคะ FC ค่ะ เบอร์ M นะคะ ตัวนี้คือเบอร์ L นะคะ FC ค่ะ เบอร์ L นะคะ เบอร์ L ดูด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สีสวยรับประกันนะคะวรดาใส่ตั้งนานแล้วนี่นะคะ ก็ยังสียังงามอยู่นะคะ อันนี้เบอร์ L นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ XL นะคะ FC ค่ะ เบอร์ XL นะคะ XL นะคะ ดูด้านหลังสวยค่ะ รับประกันสินค้าเรานะคะ มีพร้อมขายนะคะ อันนี้ชุดนี้คือสีส้มนะคะ ตัวละ150 บาทเท่านั้นนะคะ ขายพิเศษลดหลั่นไปเลยนะคะ โอเค วรดาจะยกสีครามนะคะ สีครามเราจะมีอยู่หลายแบบนะคะ สีคราม ขอดูเบอร์ก่อนนะคะ L M M L อันนี้เรียกว่าสีครามนะคะ สีครามสไลด์ขาว แต่สไลด์คนละอย่างนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละสีแต่ละลาย อันนี้คือเบอร์ M นะคะ FC ค่ะ เบอร์ M นะคะ สไลด์ขาวนะคะ ถ้าท่านอยากได้ตัวนี้ท่านก็แคปมาเลยนะคะวรดามีพร้อมขายให้เลยนะคะ แต่ถ้าวรดาขายไปแล้วก็จะได้มีลายอื่นนะคะ FC ค่ะ เบอร์ M นะคะ ดูด้านหลังด้วยนะคะ สวยงามนะคะ เบอร์ M นะคะ อันนี้ยกขึ้นมาตัวนี้ก็เบอร์ M นะคะ ลายพ่อพญานาคนะคะ เห็นลายสะเก็ดไหมคะ เป็นลายเป็นลายไปนะคะ อันนี้เบอร์ M เหมือนกันนะคะ เบอร์ M มีหลายลายนะคะ FC ค่ะ หลายลาย อันนี้เบอร์ M นะคะ ผ่านไปนะคะ อันนี้เบอร์ L นะคะ FC ค่ะ ลายหัวใจมีมาเรื่อยๆนะคะ ขายได้ตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะขายวันนี้แล้วหมดนะคะ บางทีเรามัดใหม่แล้วก็มัดลายเดิมก็มีนะคะ FC ค่ะ มัดลายเดิมก็มีนะคะ แล้วจะยกเบอร์ L ตัวนี้ด้วยนะ L ตัวนี้สไลด์ขาวเยอะนะคะ อันนี้มีเฉพาะเบอร์ L นะคะ บางทีเห็น FC บางคนบอกว่าอยากได้ลายเหมือนวรดาใส่มันจะไม่ได้ลายนั้นเท่าไหร่นะคะ ขอเอาลายที่เรามีปัจจุบันนะคะ เราก็จะได้ของสวยๆงามๆเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ L นะคะ FC ค่ะ อันนี้เป็น XL นะคะ ลายพ่อพญานาคสไลด์นะคะ ดอกอินทนินนะคะ FC ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ XL นะคะ ในราคาตัวละ150 บาทเหมือนกัน อันนี้คือชุดผ้าคามนะคะ เป็นผ้าคามเลยนะคะ FC ค่ะ วรดาก็จะยกให้ท่านดูแบบนี้นะคะ สวยงามทุกตัวนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยววรดาก็จะให้ท่านดูแบบมีปักนะคะ FC ค่ะ เข้ามาเป็นงานปักนะคะ งานปักนะคะ งานปัก งานปักนี่ปกติจะขายตัวละ250แต่วรดาขายเพียงตัวละ200นะคะ ยกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะ เป็นเบอร์ M นะคะ ตัวละ200บาทนะคะ FC ค่ะ ตัวละ200บาทนะคะ ค่าส่งท่านก็คงเข้าใจเหมือนเดิมนะคะ FC ค่ะ เหมือนเดิม อันนี้เบอร์ L โอ้ยเบอร์ M นะคะ แต่เบอร์ L ของเรายังไม่ได้ห้อยขึ้นมีเหมือนกันนะคะ อันนี้เบอร์ M นะคะ FC ค่ะ M L XL ราคาเดียวกันนะคะ อันนี้ XL นะคะ FC ค่ะ ตัวละ200บาทนะคะ FC ค่ะ ตัวละ200บาทนะคะ งามค่ะ สินค้าเนื้อดีผ้าแคตตอนนะคะ ตัวนี้เบอร์ XL นะคะ FC ค่ะ เบอร์ XL นะคะ แล้วเราก็จะยกสีน้ำเงินนี้นะคะ สีน้ำเงินนี้จะมีเฉพาะ M กับ L นะคะ เพราะสินค้าตัวนี้ไม่ได้มัดย้อมแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่มีเสื้อนะคะ M นะคะ M นะคะ ตัวละ200บาทนะคะ สวยงามนะคะ สีงามตัวจริงสีสวยนะคะ สีฟ้าเข้มนะคะ ไม่ได้จืดนะคะ ตัวละ200บาทนะคะ FC ค่ะ สวยนะคะ สวยงามสินค้าของเรามีพร้อมขายตลอดนะคะ แต่ตัวนี้มีอยู่แค่ M กับ L เท่านั้นนะคะ เพราะสินค้าช่วงนี้ส่งไปย้อมไม่ทันนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยววรดาจะยกงานปักให้ท่านดูมีอยู่ทั้งหมด4สีนะคะ FC ค่ะ ผ่านไปแล้ว2ค่ะ อันนี้เป็นงานปักนะคะ FC ค่ะ สีครามนะคะ ตัวละ200บาทเหมือนกันนะคะ งานปักนะคะ ตัวละ200บาท อันนี้คือเบอร์ M นะคะ FC ค่ะ อันนี้คือเบอร์ M นะคะ FC ค่ะ เบอร์ M นะคะ ดูด้านหน้าด้านหลังนะคะ สวยงามนะคะ ตัวละ200บาท ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าท่านเอาเป็นชุดเป็นล็อตก็50บาทนะคะต่อรอบนะคะ หรือท่านพิจารณาแล้วว่าโอ้มีหลายตัวมีหลายผืนแต่อยากใส่ลายใหม่ๆ ท่านก็เอาตัวเดียววรดาบวกค่าจัดส่งเพียง30บาทนะคะ FC ค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ L นะคะ FC ค่ะ เป็นเบอร์ L นะคะ เบอร์ L เบอร์ L นะคะ ราคาเดียวกันนะคะ ตัวละ200บาท อันนี้คืองานปักนะคะ FC ค่ะ งานปักนะคะ โอเคนะคะ งานปักงานปักนี่ก็สวยค่ะ งานปักนะคะ งานปักตัวละ200บาทนะคะ ขายง่ายๆเบาๆนะคะ ชิวๆนะคะ ของดีจังหวัดสกลนครนะคะ FC ค่ะ อุดหนุนคนไทยประเทศไทยเราจะได้ขยับขยื่นนะคะ เศรษฐกิจก็จะได้ดี มาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงานปักนะคะ ตัวนี้สไลด์ทีโทนนะคะ สวยงามมากนะคะ สไลด์ทีโทนนะคะ สไลด์ทีโทนนะคะ ตัวนี้งานปักตัวละ200บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้สวยงามนะคะ เอาไปใส่เป็นกลุ่มเป็น tag team ได้หมดนะคะ เราไปวัดไปอะไรใส่สวยใส่กับผ้าคามผ้าซิ่นได้ทุกผืนเลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะแม่จ๋า เบอร์ M ด้านหน้าด้านหลังสไลด์สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ L นะคะ FC ค่ะ โอ้ไม่ใช่ อันนี้นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ M นะคะ เรามีครบเบอร์นะคะ M L XL นะคะแต่ตัวนี้เป็นเบอร์ M นะคะ เพราะว่าสงสัยวรดาห้อยขึ้นผิดเบอร์นะคะ แต่มีค่ะเบอร์ M อันนี้แต่นี่เป็น M นะคะ L ก็มีครบเบอร์นะคะ FC ค่ะ ตัวนี้เป็น XL นะคะ FC ค่ะ XL โอ้ไม้เขียนเสื้อนี่ก็สงสัยเหนื่อยละทำงาน โอ้มันหลุด ไม่ได้คัดออกนะคะ อันนี้ XL นะคะ FC ค่ะ XL นะคะ ตัวใหญ่นะคะ XL นะคะ ถ้าวรดาใส่ก็เป็นเบอร์ L นะคะ ท่านต้องการหลาย ๆ ตัว ท่านต้องการเป็น tag team ไปให้ลูกน้องใส่ไปอะไรก็โทร add ไลน์คุยกันได้นะคะ FC ค่ะ คุยกันได้ในไลน์นะคะ ท่านต้องการแบบไหน เอาแบบเป็นชุดเป็นชุด เอาแบบเป็นคู่เป็นคู่ก็ได้นะคะ FC ค่ะ วรดายินดีจะพูดคุย วรดายินดีที่จะ พูดคุยให้ท่านด้วยความเข้าใจกันนะคะ ว่าสินค้าเรามีแบบไหน ราคาแบบไหนไปยังไงมายังไงพูดกันได้ตลอดเวลานะคะ ในคลิปนี้เป็น เสื้อยืดนะคะ ทั้งปักและไม่ปักนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ ขอให้ FC เข้ามาดูมาพิจารณานะคะ ดูสินค้าได้ไปเรื่อยๆนะคะ ชอบอันไหนก็ คุยไลน์หาวรดาผ้าครามได้ตลอดเวลานะคะ สุดท้ายนี้วรดาก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชม มาดูมาชมมาซื้อสินค้ามาอุดหนุนวรดาทุกวันไม่มากไม่น้อยก็เป็นน้ำซึมบ่อทรายให้วรดาไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วรดาเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอดใจสักนิดหนึ่งดูโฆษณาให้วรดาด้วยนะคะ เพราะเป็นกฎของ YouTube นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ